สวัสดีค่ะ 안녕하세요 เค ที Visa นะคะ วันนี้เราก็มารับพาสปอร์ตแทนคุณลูกค้านะคะ ซึ่งวีซ่าผ่านกันถึง สาม ท่านเลย เย้ ก็เป็นวีซ่าประเภท นี่เลยค่ะ เอฟ หนึ่งขีดห้า นะคะ หรือวีซ่าเลี้ยงหลานนั่นเองนะคะ ใครที่มีลูกสาวเนาะ มีลูกสาวถือวีซ่าแต่งงาน แล้วลูกสาวมีบุตรนะคะ มีหลานนะคะ แล้วอยากจะเดินทางไปช่วยเลี้ยงหลานนะคะ ก็สามารถขอเป็นวีซ่าประเภท เอฟ หนึ่งขีดห้า นี้ได้เลยค่ะ อ่ารอผลไม่นานด้วยนะคะ รอผลประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบ วันนะคะ รอผลไม่นานนะคะ ซึ่งเคสในนี้นะคะ ก็มีรอผลเร็วสุดก็คือ สิบ วันผลออกแล้วนะคะ นะคะ แล้วก็ใครที่สนใจสามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ แอท เค ที จุด วีซ่า นะคะ เข้ามาปรึกษากันได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ